สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บพริกยำนะคะ วันนี้ได้มาเก็บพริกยำแล้วค่ะ แม่กุหลาบก็เก็บได้กระแป๋งน้อยนึงแล้วนะคะ ดูลูกเขา พริกยำปีนี้ของเราต้นบ่สวยเลยนะคะ เพราะว่า ฝนตกชุบมาก <laughs> พื้นที่ ของเรามันแฉะน้ำด้วยนะคะ พื้นที่ของเรามันแฉะน้ำด้วย ต้นพริกของเราก็เลยต้นบางงามนะคะ เรามาเก็บพริกยำกันค่ะ วันนี้ เม็ดก็บ่ค่อยสวยนะคะ หญ้าก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกทุกวันนะคะ แม่กุหลาบมานั่งถอนเอา <laughs> มานั่งถอนหญ้าเอานะคะ ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว เรา มาเก็บลูกเขาก่อนนะคะ ต้นไหนที่เขาเป็นเขาก็ดกนะคะ ลูกของเขาก็สวย ต้นไหนเขาเป็นลูก ลูกเล็กๆเขาก็กำลัง มีต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พริกยำถ้าเขาดก ต้นเขาสมบูรณ์เขาก็จะลูกดกมาก ลูกเขาก็จะสวยเนาะค่ะเนาะ แต่ปีนี้ฝนตกชุกมาก แล้วเราก็ปลูกหลาไปหน่อยเนาะค่ะ แล้วปลูกซ่าไปหน่อย <laughs> เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะ ไม่รู้ ข้าวเราก็กำลังจะออกนะคะ ตรงนี้ดำเอาลาลามันหญ้ากระท่วมมั่งนะคะ แต่ตรงที่ว่านเอาก็กำลังจะออกแล้วนะคะ นั่นก็ปลาทัวของเรา เป็นที่ป่าแตงเก่า <laughs> พอบางกำลังฉีดยาอยู่นะคะ เต็มกระแป๋งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บนะคะ เราจะเอาไปเก็บใส่ถุงก่อนนะคะ พริกฝนตกชุบมาก พริกย้ำก็ไม่ค่อยชอบนะคะ นี่ค่ะ แสงแดดกำลังจะมา บางต้นก็เป็นลูก บางต้นก็เป็นโรคนะคะ เพราะเรา ดูแลเขาไม่ทัน <laughs> เขาจะเก็บง่ายมากนะคะ เพราะว่าเขา ฝักใหญ่บ่ฝักเล็กบ่เม็ดเล็กเหมือนพริกระยองพริกสวนระยองหรือพริกขี้หนูอะไรพวกนี้นะคะ แม่กุหลาบชอบปลูกเขาตรงที่ว่า เขาเก็บง่าย เราเก็บแป๊บเดียวเขาก็ได้แล้วนะคะ 10ถุงนี้แม่กุหลาบเก็บคนเดียวเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะค่ะ เมื่อก่อนนี้เราเก็บ ไว้ช่วงเย็น ช่วงเย็นเราจะเก็บไว้ พอกินข้าวเย็นเสร็จเราก็จะใส่ถุงไว้นะคะ แต่ว่า นี่มันก็บ่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เราก็จะเก็บไปใส่ถุงเลย วันนี้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บพริกยำค่ะ บ่ได้สม ความตั้งใจเท่าใดนะคะ เพราะว่า เขาก็ เจอฝนชุบหนัก พริกยำบ่ชอบฝนชุบหนักนะคะ พริกยำนี่ถ้าเขาได้ติดลูกแล้ว3วันได้เก็บรอบนึงนะคะ3วันลูกเขาก็จะโตพอเหมาะเลยนะคะ เราดูแลเขา ไม่ค่อยได้เพราะว่าฝนชุบมาก เราก็ปลูกเขาช้าไปน้อยน้ำนะคะ ปลูกเขาช้าไปด้วย เขาก็เจอฝนชุบหนักเขาก็ไม่ค่อยชอบฝนชุบบันไดนะคะ เต็มกระแปงแล้วเราจะเอาไปเทแล้วนะคะ ก็ พาเพื่อนๆมาชม เขาสักหน่อยนะคะ ว่าเราปลูกไว้ทำไมยังไม่ได้เก็บ ได้เก็บแล้วค่ะวันนี้วันแรกเราเก็บลูกเขาออกนะคะ ราคา จะเป็นยังไง ก็ฝากไว้กับแม่ค้าแล้วนะคะ ไว้กับตลาดเขานะคะ ว่าเขาจะให้เราจังใดนะคะให้จังใดเราก็ต้องรับสภาพ กับของของเราด้วยนะคะ ถ้าของของเราสวยเราก็ได้ราคา แต่ถ้าบ่สวยเราก็ ต้องทำใจ <laughs> ลูกเล็กลูกน้อยเขาก็จะดกมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่เขาได้ติดลูกแล้วนะคะ ถึงเราจะรู้ว่าราคาในตลาดเท่าไหร่แต่ว่าราคาในสวนก็ต้องต่างจากตลาดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องมีค่าตลาดค่าขนส่งของเขา ค่าคนงานของเขานะคะ เราก็กว่าจะได้มาเม็ดขนาดนี้ก็ใช้เวลา ใช้ความอดทนใช้ความขยันหมั่นเพียร <laughs> ดูป่าหญ้าแต่ในร่องของเราแต่ละร่องนะคะ รกมากเพราะว่าฝนตกทุกวัน เราต้องมานั่งถอนเอานะคะ ถ้าบ่ถอนเราก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ย เพราะว่าพริกยำนี่ เขาจะบ่ค่อยชอบสารเคมี เท่าไหร่นะคะเราก็เลยฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ค่อยได้เนาะค่ะ เขาจะถูกกินยาฆ่าหญ้าบ่ค่อยได้เนาะค่ะเขาเป็นพริกที่ทำยากชนิดนึงเลยเนาะค่ะ ทำยากมากเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเราชอบทำเพราะว่าเขาเม็ดใหญ่ <laughs> เก็บง่ายใส่ถุงง่ายเนาะค่ะ เก็บได้เร็ว เดินเก็บแป๊บๆเราก็ได้แล้วเนาะค่ะ ตัวนู้นก็ลูกสวย ลูกเล็กๆเขาก็กำลังมีนะคะ อย่างต้นนี้เขาก็เป็นโรคไปแล้วนะคะ ฝนชุบมากเขาก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะสภาพของเขา ใบเลี้ยง ถึงลูกเขาจะดก ฝนชุบมากแล้วก็ให้ปุ๋ยเขาเร่งปุ๋ยเขาก็บ่ค่อยได้เนาะค่ะ เร่งปุ๋ยเขาก็บ่ค่อยได้เพราะว่าพื้นที่ของเรามันก็แฉะอยู่แล้วเนาะค่ะ ชมลูกเล็กลูกน้อยของเขานะคะ ถ้าได้อย่างนี้ทุกต้นเราก็จะได้เยอะ <laughs> ได้ลูกอย่างนี้ทุกต้นเราก็จะได้เยอะนะคะ นี่คือพริกยำสดๆจากสวนค่ะ ฝักใหญ่ๆ ฝักใหญ่ๆเลยค่ะ เราต้องเอาเขาออกนะคะได้น้อยได้มากเราก็ต้องเก็บเขาออกก่อนนะคะ เพราะว่า เขาจะได้ไปเลี้ยงลูก เล็กๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เขาก็จะแก่จัด ผิวเขาก็จะบ่สวยนะคะ เราก็ต้องรีบเร่งเก็บเขาออกไป ก็ได้ต้นได้ต้นยังบ่ทันได้เนาะค่ะ เก็บเสร็จ เราก็จะมาทำการดึงหญ้าต่อนะคะ ก่อนจะกลับเข้าบ้าน เที่ยงก็ถึงจะได้เอาใส่ถุงไปให้รถเขา เพราะว่ารถเขาก็มาบ่ายนะคะ เป็นพริกที่ทำยากนะคะ บ่ค่อยง่ายเหมือนพริกอย่างอื่นเพราะว่าพริกยำนี่เขาจะเป็น พริกที่อ่อนแอมากนะคะ บ่ค่อยต้านทานต่อโรคเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ถึงเราจะดูแลรักษาเขาสม่ำเสมอ ก็ยากอยู่นะคะ แต่ถ้าปีใดราคาเขาดีนี่ก็พุกเงินไปเลยนะคะ ชมลูกเขา สภาพฝนชุบจัดนะคะ เขาก็เลยยัง บ่ได้ เต็มที่ตามที่เราต้องการเนาะค่ะ เราต้องการให้เขาแตกพุ่ม แตกกิ่งก้านสาขา ให้เยอะกว่านี้เนาะค่ะ แต่นี่บ่ได้ละ ดูเหมือนว่า รอบนี้เราจะอยู่ตัวหรือจะขาดทุน <laughs> การทำเกษตร การทำไร่ทำสวน ก็บ่อยู่เสมอโต ก็ขาดทุนหรือกำไรบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่เราก็อาศัยว่าเราได้อยู่ได้กินกับเขานะคะ เพราะว่านี่คืออาชีพของเรา เราบ่เฮ็ด เราก็บ่มีกินมีใช้ <laughs> เราก็ต้องเฮ็ดไปนะคะ ทำไป <laughs> เราก็ต้องทำไป อาศัยว่าได้กินเศษปลายจากค่ายาค่าปุ๋ยของเขานะคะ ถ้าเราบ่ใช้สารเคมี เราบ่ได้เก็บลูกเขาแน่นอนนะคะ เราก็ต้องมีใช้บ้างนะคะ ในบางเวลา <laughs> แต่ถ้าเราจะเก็บลูก เราก็ต้องหยุดนะคะ ต้องหยุด แต่ถ้าช่วงไหนเราเก็บเสร็จ เราก็ต้องมีบำรุงเขาบ้างเนาะค่ะ ไม่งั้นเราก็บ่ได้เก็บนะคะ ทุกวันนี้ทำการเกษตรทุกอย่างทำยากหมดนะคะ ถ้าเราใจบ่รักจริงเราก็ไปบ่รอดแน่นอนนะคะ ถ้าใครมีงานหลักอาชีพหลักอยู่แล้ว คิดจะมาทำการเกษตรนี่ต้องคิดให้หนักเลยนะคะ เราต้องใช้ความเพียรมานะอดทน <laughs> อยู่ในที่เดียวหมดเลยนะคะ ความขยันหมั่นเพียร ความมานะอดทน ความเอาใจใส่ในพืชที่เราปลูกทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัก ไม้ยืนต้น แต่ละชนิดเราก็ต้องใช้ใจดูแลเขาทุกอย่างเนาะค่ะ ถ้าปลูกแล้วปล่อยทิ้ง ปล่อยปละละเลย เราก็บ่ได้ผลผลิตที่ดีงามขึ้นมาเนาะค่ะ กว่าเราจะมีพืชผักเข้าสู่ท้องตลาด เราก็ต้องใช้ระยะเวลา ใช้ใจดูแลเขาด้วยเนาะค่ะ ใช้ความขยันหมั่นเพียร ความอดทนมากๆเลยเนาะค่ะ กว่าเราจะมีผลผลิต <laughs> เพื่อที่จะทำรายได้ให้เราได้เนาะค่ะ เราก็ต้องลงทุนกับเขา ทั้งพละกำลัง ทั้งพละจิตใจ <laughs> ทั้งกำลังทรัพย์ <laughs> แม่กุหลาบเพื่อเจอไปกับเวลาเยอะแล้วเนาะค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตาม เข้ามาเป็นกำลังแรงใจทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า